สวัสดีค่ะ เซลกวาง Easy Car ค่ะ วันนี้นะคะ มาตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลยค่ะ ที่ต้องการรถที่ออปชั่นแบบจัดเต็มนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ แบบสไตล์ยุโรปด้วยนะคะ วันนี้นะคะแนะนำเป็นคันนี้เลย MG ZX นะคะ รุ่น D Plus ปี 2022 ราคาป้ายแดงเนี่ย ขายอยู่ที่ 739,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้า แต่ Easy Car เราขายเพียง 469,000 บาทเท่านั้น ส่วนเรทผ่อน 72 งวดอยู่ที่ 9,000 บาทค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาชมออปชันและภายในของน้องกันนะคะสำหรับ MG คันนี้นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1,500 ซีซี 4 สูบ 114 แรงม้า กระจังหน้ามีตัว MG ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะคะ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ LED นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกนะคะ ที่ปัดน้ำฝนสามารถตั้งค่าเวลาหน่วงได้ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ จะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะไล่ฝ้าหลังมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนและที่ฉีดน้ำในตัวค่ะ ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยค่ะ 3 จุดนะคะ พร้อมกับกล้องมองหลังค่ะ สำหรับราวหลังคาด้านหลังนะคะ จะเป็นวัสดุแบบสแตนเลสนะคะ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 5 กิโลเลยค่ะนี่นะคะ จะตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch นะคะ สี two-tone ค่ะ เป็นแบบน้ำตาลคาดดำทั้งคอนโซลและด้านหน้าของเบาะนะคะ ปรับเบาะได้นะคะ 6 ทิศทางเลยนะคะ มีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 4 ใบค่ะลูกค้า พวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบ multi สองฝั่งค่ะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะคะ จากพวงมาลัยค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ จะมีระบบแบบ Cruise Control ด้วยนะคะ ส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ขนาด 10 นิ้วค่ะ มาพร้อมระบบ iSmart นะคะ สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยนะคะ แล้วก็สั่งการผ่านแอปในมือถือค่ะ ระบบแอร์นะคะ จะเป็นแบบระบบดิจิตอลนะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียง หรือสั่งการด้วยหน้าจอตรงกลางได้ค่ะ ส่วนเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ CVT 8 สปีดค่ะ มาพร้อมกับ Manual Mode นะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับ Auto Brake Hold ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หลังจากดูการรีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือเข้ามาที่สาขา Easy Car ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจองจัดจบเพียง 1,000 บาทค่ะลูกค้า หรือลูกค้าที่เข้ามาจัดไฟแนนซ์ที่ Easy Car เป็นที่แรก รับส่วนลดทันทีเลยค่ะ 10,000 บาท และยังมีโปรช่วยผ่อนสูงสุดนาน 6 เดือนกันไปเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ